สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอเล่คลิปนี้ก็มาอัปเดตติดตามข่าวสารของโมเมธนัชชากันบ้างครับ ที่แน่นอนครับว่าฤดูกาลนี้เธอไปเล่นที่ลีกเกาหลีใต้ครั้งแรก แล้วล่าสุดก็มีเหตุการณ์ที่อาจจะทำให้แฟนๆหลายๆคน รู้สึกเป็นห่วงถึงสภาพจิตใจของโมเมครับ เพราะว่าเธอได้มีการลบภาพเกลี้ยงเลยครับ ไอ จี ของเธอไม่ว่าจะเป็นภาพโปรไฟล์หรือว่าภาพต่างๆที่เคยโพสต์เอาไว้ อันนี้แอดมินก็ไม่แน่ใจนะครับ โมเมอาจจะตั้งค่าเป็นส่วนตัวก็ได้ เห็นแบบนี้แล้วก็ปกติครับ แฟนๆชาวไทยก็เป็นห่วงโมเม แต่แอดมินเชื่อว่าบางครั้งโมเมอาจจะไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ แค่รู้สึกว่าอยากโฟกัสกับสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้จริงๆ อย่างที่เราได้ทราบกันเลยครับว่านักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทย ก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์บางคนในช่วงที่กำลังลงแข่งขันเขาจะไม่อ่านคอมเมนต์ต่างๆนานาเลยครับ เพราะว่าถือว่าเป็นการโฟกัสกับสิ่งที่ทำอยู่จริงๆ โมเมก็อาจจะเป็นแบบนั้นครับ ก็ต้องร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจไปให้โมเมของเราหนักๆเลยครับ ขอให้น้องกลับมายิ้มได้ไวๆ สู้ๆนะครับ เธอเก่งอยู่แล้ว เธอทำได้ครับ ร่วมส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้องกันหนักๆเลยครับ เชื่อว่าแฟนๆชาวไทยล้นหลามให้กำลังใจเธอกันอยู่แล้ว